รถไม่เหมือน สุดยอดครับ
สนับสนุนโดย Jungle 4x4 กันชนเหล็กหน้าหลังบันไดข้าง งานแก่งระดับส่งออก Jungle 4x4 โทร 0819401263 mitsubishi นะครับ Pajero Sport โฉมปัจจุบันเนี่ยนะครับที่วางจำหน่ายอยู่รุ่นนี้มีอาวุธพื้นฐานก็คือนะครับ Traction Control แล้วก็ Diff Lock ที่ล้อคู่หลัง เนินนี้คือเนินวัดใจ 1 ผาตัด ขึ้นก็ได้จะลองเล่นเนินนี้ก็ได้ไม่ขึ้นเล่นก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครไม่เล่นก็บายพาสผ่านไปนะครับย้ำนะครับไปผาตัดไม่จำเป็นต้องผ่านเนินนี้ก็ได้นะครับ การขึ้นเนินนี้นะครับอุปสรรคของรถ standard 4x4 ต้องระวังในเรื่องของ body ด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ คันนี้บันไดยังเดิมๆอยู่ก็ต้องมีการ save บันไดบอกลายให้ตรงเป๊ะนะครับถ้าไม่ห่วงว่าบันไดไม่พังนี่นะครับไม่โค้งไม่งอนะครับ ลุยได้เต็มที่เลยแต่อุปสรรคยังมีกระจังหน้านะครับเพราะว่าไม่ใช่กันชนเหล็ก เจ้าของยังต้องการเผยนะครับใบหน้า Pajero Sport ที่หล่อเหลา ไว้เหมือนเดิมไม่ต้องการใส่กันชนเหล็กหน้าให้หนักขึ้นนะครับ แต่ว่ามีโครงการที่จะเปลี่ยนบันไดข้างให้แข็งแกร่งขึ้นทริปนี้ก็ต้องมีการบันไดนะฮะ ระวังบันไดครับบันไดข้างด้านซ้ายมือของรถเนี่ยนะครับถ้าผ่านเนินตรงนี้ขึ้นไปได้เทคไม่ดีวางตำแหน่งไม่ดีปักเข้าไปปุ๊บงอเลย ก็ต้องมีการบอกลายนะครับให้คมๆหน่อย การขึ้นเนินครั้งแรกเดินเบาดันด้วย diff lock แบบไม่กระโจนไม่ take ไม่รอดนะครับ ไม่รอดเพราะว่า ล้อเกิดบิดทะแยงแล้วเกิดการแขวนล้อข้างหนึ่งถูกกด แต่อยู่บนทรายนะครับอยู่บนดินร่วนๆนะครับแห้ง ถูกปั่นฟรีนะครับ กดแล้วไม่พอนะครับอีกข้างหนึ่งก็ บอกมันก็พูดง่ายๆ diff lock ล้อหลังเนี่ยนะครับมันยิงที่ล้อคู่หลังแต่บางทีถ้ามันเกิดมุมบิดทะแยงเนี่ยนะครับมันก็จะเหลือล้อข้างหนึ่งคอยปั่นขึ้นไปกดแล้วไม่พอนะครับ ส่วนล้อคู่หน้านะครับเมื่อใส่ diff lock ปุ๊บระบบมันจะตัดในเรื่องของ traction control ที่ล้อคู่หน้าออกไปมันทำให้ diff lock ข้างหลังเนี่ย ทำงานเต็มที่แต่ว่าข้างหน้ายังเป็นอิสระ ก็ต้องเปลี่ยนนะครับอาวุธปิด diff lock ครับแล้วมาดันด้วย traction control traction control นี้นะครับดันขึ้นแต่ว่าก็จะเสียจังหวะมีวุบวุบวุบกระตุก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 นิดนิดหน่อยหน่อยเพราะว่าล้อมันหมุนแล้วมันใช้เบรกสมองกลมันจะใช้ไอตัวดิสเบรกเนี่ยนะครับจับที่ล้อคู่หน้า นะครับแล้วทั้ง4ล้อเลยนะครับถ้า traction control นะครับอันนี้ใช้โหมด 4 low นะครับใน Mitsubishi ซึ่งเป็นระบบนะครับ SS4 เวอร์ชัน2ก็คือจะเรียกระบบนี้ว่า SS4 เวอร์ชัน2ครับก็จะเป็น ตำแหน่งเกียร์ 4 LLC นะ Mitsubishi Pajero มีฟังก์ชันนะครับในการขับเคลื่อน 2S นะครับขับเคลื่อน2ล้อหลัง แล้วก็4 Full นะครับจุดเด่นของมันก็คือ4 Full Time ในทางเรียบ แล้วก็มีโหมด 4 HLC นะครับก็คือ4 High นั่นเองแล้วก็4 Low ทริปนี้สรุปขึ้นได้ด้วยโหมดของ 4LLC ปิด diff lock ครับใช้ Traction Control เข้าสู้ ชมคลิปกันอีกครั้งหนึ่งอธิบายกันอีกครั้งนะครับเนินนี้ไม่ได้อันตรายมาก เพียงแต่ว่าย้ำว่า รถใหม่ๆสภาพแบบนี้นะครับต้องการ save body ด้านข้างไม่มี side rail ไม่มีบันไดเหล็กเดี๋ยวจบทริปนี้เจ้าของน่าจะไปจัดบันไดเหล็กนะครับยังไงก็ฝากบันได แข็งแกร่งของ Jungle ไว้ก่อนนะครับ Jungle 4x4 นี่แข็งแกร่งแน่นอนนะครับใช้ high lift jack ยกขึ้นไปนี่ ยกรถลอยได้ทั้งคันเลยนะครับแข็งแกร่งจริงๆครับบก.ก็ใช้อยู่นะครับมีจุดยึดหูที่แชสซีถึง3จุดด้วยกันครับ ผลิตอาจจะราคาสูงกว่าท้องตลาดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่หน่อมแนมแน่นอนครับมาตรฐานผลิตส่งออกทั่วโลกเลย ของ Jungle 4x4 คันนี้ มียาง mud terrain มี winch นะครับกันชนหน้ายังเป็นของเดิมอยู่ winch นี้ก็คือทำเป็นแบบ winch ซ่อน 4x4 อย่าคิดว่าเวลามีอาวุธแล้วยิง diff lock แล้วไปได้นะครับยิง diff lock บางครั้งต้อง take บางคนบอกโอ้ยอย่างนี้ก็ถอยหลังหน่อยสิถอยหลังแล้วก็กระโจนขึ้นไป ก็โจทย์บอกเลยครับว่าบันไดด้านซ้ายไม่อยากให้พัง นะครับไม่ต้องการให้กันชนข้างหน้าถ้าเกิดมันพลาดพังขึ้นมาปุ๊บอย่าลืมนะครับตรงนี้มันเป็นดินลูกรังมีลักษณะความลื่นถ้าปีนผิดแล้วลื่นฟุตปุ๊บนะครับกระจังหน้าซ้ายนี่ จะถูกถลายลงรถจะถลายลงด้านซ้ายนะครับและกระจังหน้าด้านซ้ายนี้พังแน่นอนนะเผลอๆไฟหน้าด้านซ้ายแตกอีกต่างหากนะครับ แล้วรถท่องเที่ยวแบบนี้นะครับไม่ได้แต่งมาเพื่อออฟโรดจ๋าลุยหนักๆแต่เจ้าของเขาอยากลองนะครับบก.ก็บอกได้ถ้าเชื่อใจผมผมบอกทางให้ไม่มีบุบไม่มีสลายนะครับดูลายให้เพราะฉะนั้น ก็ต้องดูบันไดให้เขานะครับไม่อยากให้ไปมาโอ้โหผ่านได้แต่บุบหมดเนี่ยแล้วมาบอกฝีมืออย่างนี้มันก็กลายเป็นว่าคนเรานะรถสภาพเนี่ยคุณไม่มีคุณก็ไม่รู้หรอกนะคุณลองเอารถ1.5 ล้าน 1.6 ล้าน 1.7 ล้านมาลุยดูสิครับ นะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าโอ้ยหัวใจมัน ตุ้มตุ้มต่อมต่อมบก.เคยเอารีโวลงนะคันนี้ก็บอกตรงๆตุ้มตุ้มต่อมต่อมกลัวเหมือนกันกลัวไฟซ้ายแตกนะครับแต่ตอนเอาสปอร์ตไรเดอร์มาถึงไหนถึงกันสรุปเนินนี้บก.ก็ลงมาแล้วสปอร์ตไรเดอร์นะครับลงมาแล้วนะครับ ลงไปก็ผ่านเหมือนกันนะครับผ่านง่ายด้วยเพราะ diff หน้า diff หลังนะครับผ่านแบบโทษทีนะ แหมใช้เหมือน ท่านรัฐมนตรีเลยผ่านแบบกระจอกเลย <laughs> ผ่านแบบกระจอกเลยนะครับเพราะมันง่ายมาก diff หน้า diff หลังนะยาง AT ก็ไปได้แล้วนะครับเพราะว่าสปอร์ตไรเดอร์ของบก.มีทั้ง diff lock หน้า diff lock หลังแต่ตอนเอารีโวมานะครับ ผมไม่ได้ขึ้นด้วย diff lock หลังเพราะผมรู้ว่า diff lock หลังโอกาสที่มันจะ ท้ายปัดและส่ายก็จะมีจึงขึ้นด้วย traction control นะครับส่วนตัวผมก็รีโวผมก็ขึ้นด้วย traction control 4 ล้อ 4L เช่นเดียวกันนะครับคันนี้ก็เป็นของคุณชแตม นะครับพิษณุโลกสองแควส่งเข้าประกวด นะโอเคนะครับผ่านเข้าไปดังง่ายๆไม่มีรอยข่วนเลยนะครับไม่มีรอยให้เกิดริ้วรอยนะครับคุณภรรยาบอกเก่งมากนะครับรถเล่นรถยนต์แล้วไม่บุบนี้ให้เล่นนานๆเลยนะครับ เพราะถ้ารถบุบนะครับภรรยาบอกพอเลิกได้แล้ว สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ลิควิดโมลี่พลังแห่งการขับเคลื่อนที่ดุดันจากประเทศเยอรมนี